สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยาจ๋ามาอีกแล้วมื้อนี้เอาผลไม้มาสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกแล้วค่ะ พี่น้องเก็บเอาเทิงดอกไม้บ่นะ ฤดูกาลค่ะพี่น้องค่ะตามฤดูกาล หน้านี้หน้าแล้ง หน้าร้อนของเพิ่นเฮาก็ปลูกผักปลูกมีลงสวนครัว ทำผักสวนครัวรั้วกินได้ค่ะพี่น้องกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินเนาะยายจ๋าเอามาฝากพี่ฝากน้องค่ะพี่น้องเอาตามมาเบิ่งกันอีกค่ะ นี่พี่น้องคะหญ้าตั๊กแตนปลูกก็งามได้อค่ะพี่น้อง งามคักเห็นว่ายอดเพิ่นแตกขึ้น พุ่นน่ะค่ะพี่น้อง สวยงามตัว หนึ่งทางข่าวข้ามหมกทั่วขึ้นเครื่องข้างแล้วค่ะพี่น้องคะ ใกล้แล้วใกล้จะได้กินหมากแล้วค่ะ นี่ค่ะต้นมะเขือสิท่านได้กินหน่วยกินหมากย้อนบ่ค่ะพี่น้องคะ มันสิหนาวก่อนเนาะนี่กำลังสิออกดอกค่ะ อันนี้ออกไม้ไว้ข้างนอกเอาคือจังต้นมะเขือปอจังไดคือทรงมีหนามสันเด้ยายจ๋าว่าบ่นสิแม่นมะเขือคืนซะบ่ฮึ <laughs> บัดนี้ล่ะบัดสิได้กินมะเขือคืนน้อยต้มกับแจ่วเนาะพี่น้องค่ะ นี่แหมมันมีหนามแหมค่ะ นี่เอาต้นมะพริกออกมาปลูกข้างนอกลองเบิ่งต้นหนึ่งค่ะพี่น้องว่ามันจะได้กินหน่วยบ่ นี่ล่ะค่ะพี่น้องเอาออกมาปลูกข้างนอกแล้วมืออยู่ในแวกคูดก็มี เอามาทางนี้กะเอาหญ้าตั๊กแตนหญ้าจากะกำลังสิขึ้นคือกันค่ะพี่น้องอันนี้ก็แม่นกระเทียมป่าค่ะพี่น้องเอามาปลูกที่หลังมันก็งามขึ้นค่ะ นี่กระเทียมป่าเพิ่นออกดอกเพิ่นนี่ค่ะพี่น้องปีหน้าสิหลายอยู่ค่ะ ปีหน้าสิหลายอยู่เนาะ พี่น้องนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยคนเฮา อยู่เมืองนอกการดำเนินชีวิตการดำเนินชีวิตของยาจ๋า คุณน่ะค่ะพี่น้องผักสลัดกลางมุ้งค่ะพี่น้องกำลังงามกำลังงามค่ะพี่น้องค่ะ กำลังงามค่ะมื้ออื่นจะไปหาน้องสาวน้องสาวว่าอยากกินห่อเมียงพันเมียงปลา มื้ออื่นดอกเขาสิมาตัดเอาค่ะ นี่ค่ะพี่น้องสลัดงามๆค่ะพี่น้องค่ะ ผักปลอดสารปลูกเองกินเองค่ะพี่น้องบ่ต้องใส่สารเคมีบ่ต้องเอาอันยาฆ่าแมลงมาใส่เนาะปลอดภัยไร้กังวลค่ะ นี่ก็ผักแมงลักพอใส่แกงเห็ดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เอาบ่ค่ะพี่น้องใส่แกงเห็ดบ่ นี่ สิมาเก็บนี่มื้ออื่นดอกค่อยสิหนีบเอาไปให้น้องสาวจักกำอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาคือมีห้อยยอดใบห้อยกินใบกินนี่อยู่เนาะนี่ ไม่หยังแหน่อ้าวบ่แม่นตัวนี้บ่ค่ะพี่น้องคะเห็นบ่นี่ตัวนี้ที่มันมาจิกผักเข้าน่ะพี่น้อง นี่ล่ะตัวนี้ล่ะ นี่ล่ะตัวแมงลิ้นหมาค่ะพี่น้องคะ มันมาจิกผักเข้าตัวมันบ่หลีกบ่เว้นได้ดะนี่ มันเป็นตาสร้างคือหยังนี่บ่แม่นนี่ตัวหนึงอยู่ทางในนี่ นี่ตัวหนึงอยู่ทางใน เฮาปกป้องมันปานใดมันก็บ่ฟังเด้ค่ะพี่น้อง ปกป้องมันปานใดมันก็บ่ฟังเฮาดอก แต่มันก็มาญาติเฮามันก็คือว่าล่ะเขาก็ทำมาหากิน เขาเห็นเฮาเฮ็ดขึ้นได้งามๆสิเขาก็อยากมากินของเฮาเนาะ กินก็อย่ากินเบิดก็บ่ว่าดอกเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ผักหญ้าตั๊กแตนย่าจ๋ากำลังสิขึ้นคือกันค่ะพี่น้องค่ะ นี่ นี่ก็เป็นถั่วลันเตาค่ะ ต้นถั่วลันเตา แตงกวาค่ะกำลังสิออกลูกค่ะพี่น้อง เห็นเพิ่นว่าอันตัดลูกแรกเพิ่นออก จงไว้ลูกสองลูกสามนี่ไหมเป็นขอเลยพี่น้อง ทั้งสองขอเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ทั้งสองขอสองลูกเลยค่ะ ขนาดต้นน้อยๆก็มีลูกมีหมากไหมคะพี่น้อง เนาะ เห็นบ่ <laughs> น่ะพี่น้องค่ะเห็นบ่คุณนะ จ้ะ ผักบุ้งค่ะพี่น้อง อันน้องเพิ่นมาซื้อน้ำตัดให้เพิ่นบางไปแล้วค่ะ เดี๋ยวก็สิใส่ฝุ่นขี้ไก่เอาฝุ่นขี้ไก่มาใส่แล้วก็สิอัน น้ำหดเปียกๆแล้วก็เพิ่นก็สิได้งามขึ้นอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะไปว่ากันค่ะ นี่ล่ะ การเป็นอยู่ของย่าจ๋า เมียฝรั่งบ้านนอกบ้านนอก <laughs> บ้านนอกแล้วก็บ่แล้วก็ยังนอกบ้านอีกเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เอ้ยการดำเนินชีวิตเนาะการดำเนินชีวิตของผู้เฒ่า นี่แหละความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้องบ่แม่นเล็กน้อยๆแล้วความสุขบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง ผู้น่ะ ปีหน้าสิได้กล้าตั้งหัวปีอยู่กล้าใบกะเพรากล้าโหระพากล้านี่ตั้งหัวปีอยู่ เฮ็ดพลาสติกเบิดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ คันมาผู้ใดมาเบิ่งมาส้มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อค่ะเด้อ อาสิพาไปเก็บหมากไม้ต่อยมาแล้วค่ะพี่น้องสิพาไปเก็บเนาะ นี่ค่ะพี่น้องสิออกไปหาน้องสาวกับปลูก ปลูกใส่ถังไปให้น้องเพิ่น พอให้เพิ่นได้เก็บกินเนาะพี่น้องเนาะมันอยู่ไกลเพิ่นต้นผักอัน สลัดกินแก้วของเฮาบ้านเฮาพี่น้องมันต้นใหญ่เกิดขึ้นมากับเพิ่นได้รีใบมันกินไหมค่ะ พี่น้องคะเบิ่งพุ่นสิพาเก็บหมากไม้ ต้อยมาแล้วค่ะต้อยมาแล้ว ต้อยมาแล้วค่ะพี่น้องคะ เอาสิพาเก็บเนาะค่ะเนาะจังไหนก็มาเบิ่งมาชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามย่าจ๋านำไปเด้อค่ะเด้อพอได้มีคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งกันไปทางหน้าเนาะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้รุ่งรุ่งเรืองเรืองเจริญเจริญทุกคนเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ